หวานเอ้ยหวาน
จ้า
แล้วล่ะบ่ลูก มาแหม มาแหม มันสิสวยเด้นี่
แล้ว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 
โอ้ย จะแม่นแต่งตัวอีหยังกะด้อกะเดี้ยเนาะ
เอ้า ปะปะปะ อย่าจ่มหลาย อีพ่อเด้ซั่น
พู้นเด้ อยู่หน้าโรงสีพู้น ยืนเว้าธุระกับน้าด่วนอยู่หั่นเด้ โชคเอ้ยโชค
ครับเฒ่าแก่
มื้อนี้กำนันเดชเพิ่นสิเอาข้าวมาสี 10 เกวียนเด้อ เบิ่งดีๆ นะล่ะ
ครับ ครับ
กว่าสิกลับมาก็มื้ออื่นบ่ายๆ พู้นละ
โอ้ ได้ตั๊วเฒ่าแก่ เดี๋ยวข้อยสิเบิ่งให้
เออ เออ ขอบใจหลายๆ ฝากแหน่เด้อ ไปน้องหวาน ไปขึ้นเกวียน กว่าสิฮอดพุ้นก็คือสิบ่ายพู้นละ
จ้า เออ เว้าแล้วเฮาก็บ่ได้ไปยามอีพ่อบุญคุ้มโดนแล้วเด้เนาะ อีแม่
เออ บ่แม่น 2 ปีแล้วบ่
โอ้
ลาวเป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงพ่อโตตั๊ว กว่าสิได้มาเป็นเฒ่าแก่โรงสีนี่ก็ได้คำปรึกษาจากลาวหลายเติบอยู่
โอ้
บ่แม่น 2 ปีแล้วบ่ บ่ได้ไปยามกันหั่น ทางนี้ก็คายากกับโรงสีอยู่
แม่นอยู่ดอก จนข้อยจื่อบ่ได้เนาะ
เออ ไปฮอดก็เฮ็ดโตดีๆ พ่อธรรมบุญคุ้มลาวแพงโตคือหยังนี่เด้ ตอนโตเกิดใหม่ๆ หั่น ลาวละอยากได้ไปเลี้ยงคือหยังนี่ เพิ่นอยากมีลูกสาวตั๊ว
จั่งซั้นดอกติ
หั่นเด้พ่อมึงมาล่ะ ไปไปไป ขึ้นเกวียน
แล้วล่ะบ่ แล้วล่ะบ่ ไปไป เขียว
ครับเฒ่าแก่
โอ้ย ซั่วสิฮอดก็ขี่เกวียนจนปวดหลังปวดแอวเนาะ จอดนี่ละเขียว จอดนี่ละ โอ้ บ่ได้มา 2 ปี กกสำสากกนี่ใหญ่แล้วเว้ย ร่มรื่นดีตั๊วละเนาะ เฮือนอยู่ตีนภูนี่ก็ได้
เถ้าแก่ชวนแม่นบ่ครับ
เออ แม่นอยู่ แม่นหยังล่ะหำ
อีพ่อบุญคุ้มเพิ่นให้มาฮับครับ เพิ่นถ่าอยู่แต่เฮือนพู้น
โอ้ จั่งซั้นบ่ ไปๆ ซั้น นำไป นำไป โอ้ มื้อนี้คือมิดคือมีแท้ ลูกศิษย์ลูกหาไปไสเบิดล่ะ
มื้อเช้านี่ก็หลายอยู่ แต่ว่าตกบ่ายมานี่ อีพ่อลาวบ่ให้คนเข้ามาตั่ว เพิ่นว่าสิมีแขกมาหาว่าซั้น
โอ้ จั่งซั้นดอกติ มา มา นางหวานมา
เป็นจั่งใดน้อพ่อเอ้ย
เอ้า พากันมาแล้วบ่ มา มา เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน
เป็นจั่งใด สำบายดีอยู่บ่พ่อ
เออ ก็เรื่อยๆ หั่นละ ปวดหลังปวดแอวตามประสาผู้เฒ่านั่นละ
ก็สิบ่คือกันนี่บ่
สบายดีพ่อบุญคุ้ม
เออ แม่เสี่ยว มาเที่ยวนี้ละผู้งามขึ้นเนาะ
แม่นอีหลีบ่พ่อ
เออ
โอ้ยเนาะ
แม่นผู้ใดล่ะผู้งามๆ หั่น
นางหวาน เข้ามาแม่ลูก เข้ามากราบอีพ่อบุญคุ้มมา
สบายดีพ่อ
เออ อยู่ดีมีแฮงลูกเอ้ย ป๊าด มาเที่ยวนี้ล่ะใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ ผู้งามได้แม่ตั๊วล่ะ
บ้า งามได้พ่อเด้อ
เฮ้ย เฒ่าอันนี้
พากันกินข้าวเที่ยงมาแล้วบ่ล่ะ
กินมาแล้ว บ่ยากดอก
มื้อเช้านี่บักเจดมันไปได้ปลาค่อใหญ่มาสองโตพู้นตั๊ว เดี๋ยวสิให้เด็กน้อยเขาต้มสู่กินเด้อ
โอ้ย บ่ยากดอกพ่อ สิไปเฮ็ดดอก
บ่ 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 ให้เด็กน้อยเขาเฮ็ดโลด สิมาให้แขกเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวนี้
เอาจั่งซั้นบ่
เออ
ลูกสาวเถ้าแก่ชวนละผู้งามผู้งามเนาะ เฮ็ดปุยลุยอยู่
ได้ยินว่าซื่อสาวหวานตั๊ว
โอ้ จั่งซั้นดอกติ เป็นตาฮักเนาะ
โอ้ย จั่งเฮาหั้นได้แค่คิดไม้เอ้ย เขาเจ้าก็เป็นลูกสาวเถ้าแก่พู้นเนาะ อีกจั่งหนึ่งคือได้ยินข่าวว่าหมั้นกันกับลูกชายกำนันเบสบ่
อีหลีติ
เออ
โอ้ยเนาะ บักอันนั้นมันสิสมสาวหวานบ่หึ
เออ เฮาก็อย่าไปเว้าดังหลาย
ไอ้ไม้ ไอ้ก้า
เออ อิหยังเจด
ข้อยค้างหม้อต้มปลาไว้ ให้ซุมเจ้าเบิ่งให้แหน่เด้อ
เออ เออ
ข้อยไปเบิ่งแขกก่อน
ป๊าด หนองนี่ปลาคือหลายแท้ ปานเลี้ยงเอาโลดเว้ย เฮ้ย อยู่นี่ก็บรรยากาศดีตั่วล่ะเนาะ ลมเย็นส่วยส่วยอยู่ เป็นตาอยู่อยู่เดะล่ะ
ก็มาอยู่ติ
เฮ้ย อ้ายเจต
เออ อ้ายนี่ล่ะ
คือมามิดมามีแท้ โอ้ย ตื่นเบิด
ตื่นเป็นอยู่ซั้นบ่
เอ้า คนเดะนี่
เอ้า นี่คนติ ว่าแม่นนางฟ้าแหม
โอ๊ย
<laughs> มายืนหยังอยู่นี่ผู้เดียว อีพ่อกับอีแม่เด้ซั้น
เพิ่นเว้าธุระกันอยู่เทิงๆ พู้น ข้อยก็เลยลงมาก่อน
โอ้ จั่งซั้นติ กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
กินแล้ว
เออ ดีแล้วล่ะ จั่งบ่เปลือง
เอ้า
<laughs> อ้ายเว้าหยอก
เจ้าสิไปไสอ้าย
บ่ได้ไปไส ว่าสิขึ้นไปเบิ่งอีพ่อกับอีแม่ซั้นดอก
ไปเบิ่งเลาเฮ็ดหยังบ่เคยเห็นบ่
นั่น
<laughs> ข้อยก็เว้าหยอก
หือ เพิ่นคุยธุระกันอยู่บ่ติ
แม่น
เออ ให้เพิ่นเว้ากันแล้วก่อนซั้น
เจ้าสิไปไสอ้าย
ไปทางหน้า
เอ้า
ไปนำอยู่บ่
บ่
หือ แต่กี้หั้นนะ แล่นนำก้นอ้ายว่าซั้น อ้ายเจดไปไส อ้ายเจดไปไส
เอ้า แต่กี้เนาะก็เป็นเด็กน้อยแหม ตอนนี้ข้อยก็ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ สิให้แล่นนำก้นอ้ายตลอดจั่งใด เดี๋ยวผู้สาวเจ้าก็ว่าข้อยอีกละ
ผู้สาวอยู่ไส อ้ายมาสิมีผู้สาว
แม่นบ่
อีหลี
ข้อยบ่เชื่อดอก
บ่เชื่อก็แล้วแต่ ไผสิคือเพิ่น ผู้บ่าวหลายฮ้าย
ผู้บ่าวทางใดเดี๋ยวนี้
โอ้ย ถึงอ้ายสิอยู่พี้ อ้ายก็ได้ยินข่าวเรื่อยอยู่
ข่าวอิหยัง
ก็เรื่องหมั้นเรื่องแปงกันหั้นแหล้ว
โอ๊ย เซาเว้า
เอ้า เป็นอิหยัง
ผู้ใดอยากหมั้นอยากแต่งก็แต่งไปโลด ข้อยบ่แต่ง
คือว่าจั่งซั้น
ก็แม่นตั่ว ข้อยบ่ได้มักเลาเนาะ
ละโตมักไผซั้น แน่ บ่ปาก ไปก่อนซั้น
เจ้าสิไปไสอ้าย
นี่ สิไปร้านค้าแม่แดงใกล้ๆ นี่ ไปนำอยู่บ่
ไปซื้ออิหยัง
โอ้ย คันอยากฮู้ปานนี้ก็ไปนำกันโลดมา มาซั้นมา ย่างนำก้นมา
โอ๊ย